สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ชวนทุกท่านมาทำทับทิมกรอบทานกันค่ะ ทับทิมกรอบนี้ดิฉันก็จะทำมาจากแห้วนะคะ แห้วนี่ก็มีสรรพคุณมากมายทีเดียวเลยค่ะ คาร์โบซีน สุดยอดของสารอาหารบำรุงสมองนะคะ แถมใครที่กำลังจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง แห้วช่วยลดการความดันโรคโลหิตได้ด้วยค่ะ และยังช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายและผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งนะคะ ใครที่เป็นริดสีดวงก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแห้วเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ ก็จะค่อยๆปอกไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ แห้วนี้ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ค่อยทานอาหาร ก็เอาแห้วเนี่ยค่ะ ไปต้มแล้วก็เอาน้ำให้เด็กดื่มนะคะ ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะได้ทานข้าวได้เยอะขึ้น ทานอาหารได้ดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะค่อยๆทำความสะอาดปอกเปลือกแห้วไปเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆ พอปอกได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาล้าง เราก็จะล้างแค่น้ำเดียวพอค่ะ เพราะว่าเราปอกไปแล้ว แล้วก็ล้างไปแล้วรอบหนึ่งก็จะสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่ตะแกรงให้หมาดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทำการนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขาวน่าทานมากๆทีเดียวเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเทน้ำใส่หม้อ แล้วก็จะใครมีมีที่นึ่งแบบไหนก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งไฟก็แล้วแต่ท่านค่ะ ก็อยู่ที่ความร้อนประมาณปานกลางนะคะ อันนี้แห้วก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็มาพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ชิ้นพอคำก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ชอบประมาณไหนเราก็สามารถหั่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็ดิฉันก็จะหั่นและประมาณนี้ค่ะ ประมาณเล็กๆพอคำค่ะ กะว่าแบบว่าตักมาแล้วแบบกำลังสวยนะคะ เนี่ยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก็จะมาตั้งน้ำใส่กระทะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้ม ดิฉันขอเป็น ดอกอัญชันนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าดอกอัญชันนี้ก็มีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยค่ะ ก็จะบำรุงเลือด บำรุงประสาทนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ดิฉันก็จะเอาแห้วที่ว่าหั่นไว้นะคะ ดิฉันก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำดอกอัญชันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแช่เอาสีนะคะ ก็แช่ทิ้งไว้ นานแค่ไหนก็แล้วแต่ทุกท่านค่ะ พอดิฉันแช่สีได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดิฉันก็จะเอามาใส่เป็นถ้วยค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่แป้งมันสำปะหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะคลุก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 ไปประมาณนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเอาตะแกรงมาใส่ ร่อนเอา แป้งออกนะคะ อันนี้ดิฉันก็จะต้มน้ำให้ร้อนค่ะ ให้เดือดเลยนะคะ เดี๋ยวก็ จะเอาที่ ว่าคลุกในแป้งนะคะ เอามาใส่ในหม้อนะคะ นี่พอเดือดแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเอาแห้วที่ว่าคลุกกับแป้งนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ เอามาร่อนประมาณนี้นะคะ ร่อนแล้วก็จะเอามาเท ก็ เทใส่ทีละนิดนะคะ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ เพราะว่า อาจจะเยอะแล้วก็บางทีเรากะประมาณน้ำไม่พอนะคะ พอถ้าเกิดว่าสุกแล้วนะคะ เขาก็จะลอยขึ้น เราก็จะทิ้งไว้อีกประมาณสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาน็อกในน้ำแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเย็น น้ำเย็นจัดนะคะ เนี่ยค่ะ ลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ทุกท่านค่ะ ถ้าใครชอบแป้งมาก แป้งน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ตามใจเลยค่ะ เอาที่สะดวกสบายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะมา ตั้งกระทะทำน้ำเชื่อมค่ะ ก็จะใส่เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลก็แล้วแต่ ทุกท่านชอบนะคะ จากนั้นก็จะเติม กะทิลงไปค่ะ กะ กะทิดิฉันขอเป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อจะได้หอมๆนะคะ หอมกะทินะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็เอาทัพพีคนๆ เอาให้แบบว่า น้ำตาลกับเกลือละลาย ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเม็ดๆผุดๆขึ้นก็แสดงว่า ได้แล้วค่ะน้ำเชื่อมน้ำกะทิเรานะคะ จากนั้นก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะเนี่ยค่ะ ใครมีขนุนเอามาโรยหน้า ให้หอมๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ดิฉันขอเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่ากับสตรอเบอรี่ก็หอมอร่อยเช่นเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ ดิฉันก็จะเอาสตรอเบอรี่มาใส่นะคะ อืม เนี่ยค่ะ หอมมากๆทีเดียวเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ